คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงพาเพลิน V5 นะเอาเป็นว่าเกียรติยศแห่งยากูซ่ามารอกันอยู่หน้าจอนะ และก็เหมือนเดิมทุกครั้งก่อนจะเล่นก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเป็นไงเมื่อวาน โอ้โหฟอร์จูนออกปล่อยของนะเมื่อวานกับ Lucky Time รอบแรกเหมือนกันนะฟอร์จูนออกมาเฉยเลยนะ แบบโอ้โหแจ่มวันนี้มารอบเช้าอีกเหมือนเดิมนะ แต่ขอย้ายมาเล่นยากูซ่าหน่อยแล้วกันนะ Lucky Time คือช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะแต่เหมือนที่บอกทุกคลิปเลยว่ามันไม่ได้การันตีหรอกว่ามันจะแตก 100% นะ แต่อย่างน้อย ลุงว่ามันเป็นตัวช่วยตัดสินใจได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุงขอจัดเสียงหน่อย เสียงกว่าจะมานะ คิดว่ามันช็อตอะไรสรุปลุงลืมเปิดลำโพงอีกแล้วนะมา เกมนี้ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรมากพูดแบบนี้ประจำ สรุปสุดท้ายแม่งโดนแดกพูดแบบนี้ไปเบ็ด30ขยับกันเลย รวมกันติดกัน4ตัวนี่ติดกัน4ตัวโอ้ดอกแรก225แม่งเปิดหัวสวย เปิดหัวสวยจัดเกมนี้เล่นกี่ครั้งก็ต้องบ่นทุกครั้งนะสัญลักษณ์มันจะคล้ายๆกันนะแต่อย่าไปสนใจมัน มีคำนวณพอ ตีว่าทุนพามา 5,000 บาทเหมือนทุกเช้านะ นั่นมีคำนวณใช่ไหมซ้ายมือมันใกล้ๆกันบางทีแม่งดูไม่ออกจริงๆนะ สัญลักษณ์ คูณขยับ มันมีคูณทางลับคูณทางลับว่ะ คูณทางลัดนะก็คือตัวคูณ5จะมาพร้อมกับไอยากูซ่าเราอะ ถ้าติดมาด้วยตอนคำนวณก็จะได้คูณ5ออโต้เลยแต่ถ้าไม่ได้คำนวณกับยากูซ่าก็ต้องไปเอาจากทีละคูณ1อ่ะจากการคำนวณมันจะไปสะสมให้ช่องข้างล่างครั้งละ1 1 1นะ ทางลัดคือไอยากูซ่าคูณ5มามีคำนวณในจอไม่รู้อยู่ตรงไหนละมันเห็นไง ปั๊บถ้าไฟมาคือในจอมีคำนวณแล้วดูไม่ทันหรอกถ้าเห็นคูณ5แบบนี้ดูเลยถ้า ติดคำนวณมาวาบเลย ลงมาข้างล่างแล้วก็ค่อยไปดูว่ามันคูณกันตรงไหนนะครับซื้อได้แต่นิสัยสันดานลุงไม่ค่อยซื้อหรอกปั่นก่อน ซื้อไม่จ่ายแล้วมันจะชอบมันจะ เสียหลักเขาเรียกเฟลอ่ะ มันจะช็อตไปหน่อย นี่ถ้ามีลงมาแบบนี้แล้วไม่มีลงคูณ5มาทันทีแสดงว่าในจอไม่มีคำนวณนะ ดูไม่ทันหรอกสัญลักษณ์มันคล้ายกันนี่มีคำนวณไม่รู้อยู่ตรงไหนนั่นข้างล่าง บางทีแม่งเกมเหี้ยฝึกสายตาดูดินี่เห็นไหมคล้ายๆกันบางที คิดว่ามีคำนวณนะตะกี้สรุปสุดท้ายไม่ได้ ไม่รู้จะบ่นอะไรนะเลือกเล่นเองนะแต่ตัวเกมอะทำหน้าเล่นนะนั่นเห็นคำนวณมาอยู่รู้สึกถ้า5ตัวจะสุ่มวายมา1จุดนั่นติดมาอีกดอกนี้สวยลูกคูณ6ใส่มาอีก207บาทลงอีกรอบไหมแม่นะไม่ติดนะไม้นี้241ขยับจ่ายใช้ได้โอ้โหดอกนี้มีวาย2ตัวเต็มๆมาลูก เต็มมาลูกมีวายอีก1ตัวไหมไม่มีเว้ยปึ๊บหน้ากากไม่ติดแน่งคูณเพิ่งจะมากันเอง ปั๊บมีวาย1ตัวสุ่มข้างล่างไม่ติด พิ scatter ลุงอะโคตรเกลียดเลยไอ้เกมที่ scatter กับวายมันสีเดียวกันบางทีแม่งลักษณะเหมือนกันโป๊ะเลย สีอะทำวายกับ scatter คนละสีกันเดี๋ยวว่า PG บ่นให้ใครได้ยินมั่งวะผู้ผลิตไอ้พวก ไอ้คนออกแบบอะ เกมต่อไปอะขอเลยเอาจุดด้อยของแต่ละเกมมาด้วยดีแล้วก็เอาออกไป ไม่มีไม่รู้จะฟ้องไปทางไหนนะวันๆก็เล่นเหมือนพวกเราเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทักใครไปทักแอดมินของกลุ่มไปก็ <laughs> นั่นก็ไม่รู้อะไรหรอกเขาไม่ได้เกี่ยวกับส่วนตรงนี้ ไปพาไปนอกเรื่องซะเยอะอีกละ ปั่นไปปั่นมาถือว่าการจ่ายไม่น่าเกลียดขยับหนึ่งเป็น40ลูก ป๊าบโอ้โหอย่างเยอะวายตุบตับเลย วายโอ้ โหขนาดนี้มึงยังไม่มีคำนวณอีกนะจริงๆระดับนี้มันต้อง นี่เนี่ยมันน่าจะนี่ตรงนี้อย่างน้อย2ตัวแล้วมันน่าจะมีอะไรที่อยู่ใกล้ๆกันคำนวณได้มั่งเดี๋ยววะ โอ้ขนาดนี้แล้วไม่มีคำนวณ โอ้โหดอกนี้สวยเอาดิชุดนี้ต้องมาแหละ ชุดนี้ต้องมีแหละคูณ3ใส่มา60มีอีกชุด มีอีกรอบนึงนั่นเห็นอยู่โอ้โหติดคูณ5มาด้วยแม่งแต่เป็นตัวอักษรเบาไปอีก เบาไปอีก เอ้ยนี่โอ้โหกูคิดว่าตัวเดียวกันตัวไหนไม่เหมือนเอาตัวนี้ไม่เหมือนเพื่อน ไปรำคาญจังเลยเจ็ด สีเดียวกันตัวเขียนก็คล้ายกันอีกกูยิ่งความจำตาไวโอ้โหหน้ากากข้างบนติดเว้ยคูณ2ลงมาดาบติดไปอีกผางเข้าไปชุดนี้สวย แก้วบงแก้วเบียร์ไม่ติดแก้วเบียร์เหี้ยอะไรขวดสาเกชัดๆ เฮ้ย scatter ไม่ได้ลุ้นต้องเรียกต้องทักมันเกมพวกนี้ต้องทักว่าไม่เห็นเลยเดี๋ยวทักพักมันจะลงมาให้ ไม่เห็น scatter เลยครับตอนนี้ผางลงมาก่อนดาบมาทั้งแผงไม่ติดดาบ ไม่ได้ลุ้น scatter เลยตอนนี้เดี๋ยวคอยดูนะแป๊บหนึ่งแม่งมาแน่ ผางคูณ5ได้ทำงานนั่นดาบติดมาหน้ากากข้างบนติดมั่งไหมไม่ถึง บาทเบาวิว อุ้ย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 ข้างล่างติดอยู่ตรงกลางนั่นนะเห็นนะเห็นนะดอกนี้ เห็นแบบเหลือบตาไปเห็นนะแต่กูไม่รู้ว่าตัวเดียวกันไหมแต่สีมันคล้ายกัน ปางลงมา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วช้าละไม่มันละวัยรุ่นมาแล้ว อารมณ์วัยรุ่นติดแล้วตอนนี้บางเข้าไป ไหลมา scatter กูไม่ได้ลุ้นเลยเป็นไปได้วะเนี่ย กดมือมาก็ต้องหลายรอบอยู่นะไม่ได้ลุ้น scatter เลยเว้ย ขอ auto ขี้เกียจกดละ30หมุนไป 1,200 บาท ฟางคูณ5ทำงานไม่รู้อยู่ตรงไหนนั่นวายตัวหนึ่งปั๊บ ให้ติดโอ้โหคูณ5ทำงานไม่รู้อยู่ตรงไหนข้างล่างนั่นไง พอได้คูณ5ปุ๊บไอตัวยากูซ่าก็จะเกะกะขึ้นมาทันทีเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรเลย อุ้ยดอกนี้วายหนึ่งตัวติดไหมข้างล่างอ่ะไม่ติดอีก โอ้โหกี่ตัวอ้ายวายมาตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้คำนวณด้วย สวยลงมา scatter จะฟรีกี่โมงก่อนตอนนี้ ขยับมา ฟรีกี่โมงฟรีกี่โมง ปั๊บปั๊บคูณ5คูณ10วายโอ้โหวายอย่างเยอะต้องติดแหละต้องติดชุดนี้ใส่มาโอ้โห ดันไม่ไปลงช่องที่ไอ้คูณ5มันอยู่นะแม่ ถ้ามันไปลงช่องคูณ5อยู่เมื่อกี้จะบันเทิงกว่านี้เยอะเลยนะ ผาง แหมไม่ติดอีก จบแล้วพอกำลังจะมันแม่งจบไว50อีก30หมุนไป พอเริ่มมันหน่อยไว้คำนวณเริ่มจะเดือดเดือดหน่อยนึง ลงมา มีไหมตรงช่องคูณ5ต้องตรงช่องคูณ5ถึงจะมันนะ ปั๊บลงมาคูณ5คำนวณอยู่ตรงนั้นตรงช่องคูณ5อีกเอาดิ มาเรื่อยๆเว้ย scatter ไม่ลงเลย ไม่ตรงช่องคูณ5เอาน้อยๆไปก่อน โอ้โหคูณ10ดอกนี้โอ้โหตรงช่องคูณ10 200มาเอาต่อดิเอาต่อดิติดมาอีกรอบหนึ่งวายหนึ่งตัว วายหนึ่งตัวหน้ากากแม่หน้ากากไม่เข้าไม่นั้นนะ ไม่นั้นนะ ไป 4,000 ตามทุนอยู่ 1,000 แล้วยังขยับกันต่อ ยังไงก็ยังไม่ซื้อนะแม่งหวังของฟรีอยู่ตอนนี้ ปั๊บคูณ5ตรงโอ้โหอย่างเยอะวาย2ตัวต้องคำนวณไหมแม่ไม่มาคำนวณไม่มาไหลมาอยู่ มาคำนวณคูณโอ้โหโอ้โหวายมาอยู่ฝั่งนี้คูณ5มาอยู่ฝั่งนี้ เอ้ย3 scatter เป็นไงล่ะเข้าไหมเข้าไหมเข้าไปดีข้างในอ่ะ bet 50เอาไว้ตามทุนอยู่400อะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Lucky Time ปัง คำนวณไม่มาคำนวณไม่มา คำนวณไม่มาวายอย่างเยอะกูบอกเลยเต็มเต็มดอกนี้คูณ5โอ้โหคูณ10มาลงช่องสวยช่องสวยพอดีไหลมา 3,255 โอ้โหคูณ5ลงมาอีกตรงไหนก่อน แม่สะสมสะสมไป เรียบร้อยเช้านี้กินไปอีกกับ Lucky Time นะแจ้งมันต้องแจ้งแบบนี้ดิวะ แจ้งแบบนี้ดิวะ ผาง3287 3287ขยับต่อเลย ปั๊บ คูณลงฝั่งไหนฝั่งไหนโอ้โหสายมือเต็มเต็มมาอีก420ดาบมาหน้าเก้าโอ้โห3 scatter อีกเอามาอีกกี่หมุนวะนั่น12หมุนยาวไปยาวไป แบบนี้ยาวเลยผางคูณต่อใส่มาอีก180เอาดิเอาที่มาอะไรจะให้มากกว่านี้มั่งคล้ายๆกันคล้ายๆกันวายหนึ่งตัววายหนึ่งตัวมารวมไหมแม่อุ้ยติดอยู่ติดอยู่เอาหมดนับหมดจังหวะนี้นับหมดคูณ5สะสมมาต่อโอ้โห2ช่องตรงกลางอ่ะ2ช่องแถว1แถว2แถว3แถว2แถว3รอคำนวณแถว2แถว3พอรอคำนวณมีไหมโอ้โหแถว2ติดมาผางเอ้ย325มาเลยโอ้โห17หมุนเหลือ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 บอกเลย17หมุนเหลือเหลือแบบนี้อ่ะไหล28 210 บาทไหลมาต่อลูก14หมุนยาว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 มาใส่มาต่อ560ยาวยาวกูบอกเลย20,000มีอ่ะรอบนี้อ่ะ20,000หูยหน้ากากอีกเอาดิโอ้โหชุดนี้ไอ้ยา1,500คูณสะสมมาอีกโอ้ยคูณแม่งอย่างโหด โอ้โห13 13หมุนคูณอย่างโหด คูณอย่างโหดยังคูณโหดอยู่แม่ นานๆจะติดมาแบบนี้นะ นานๆจะติดมาแบบนี้นานๆจะติดมาแบบนี้เอาดิขยับต่อหน้ากากแม่งไม่ลงอยากกักนะมึง โอ้โหอยากกักสิ อยากกักสิ แม่งมึงกักไอชิบหายมึงกักมึงกัก มึงกักมึงมันกัก เอ้ยมึงมันกักไอ้ โอ้โหถามว่าเสียดายไหมก็โอเคอ่ะเสียดายอยู่แล้วดูดิมากักเข้าดอกแบบนี้ดาบลงมาตัวหนึ่งดาบลงมา2 scatter คูณ5กระฉูดไปอีกชุดนี้ใส่มาอีก 2,950 โอ้โหลุ้น scatter 1ตัวกับคำนวณไปต่ออีกแม่ scatter ไม่ติดรางวัลก้อนโตมาอีกรอบหนึ่งนะลงลุ้น 20,000 จริงๆนะมาแบบนี้ลุ้น 20,000 กันเถอะ น้อยกว่านี้ไม่ได้ต้อง 23,387 เอาดิขยับกันต่อเลย ไป ผางไม่ติดมาไหมมาไหม คำนวณมาก่อนไหลลงมาอีกชุดหนึ่งไหมไม่ติดโอ้โห 11,680 ผู้บอกแล้วว่าเรามันไม่ใช่สายซื้อนะปันเนาะติดฟรีมาก็เฮงไปนะไม่ติดก็ตัวใครตัวมัน <laughs> แต่ถ้าเกิดปั่นแล้วมันไม่ติดนี่ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ซื้อแล้วไม่จ่ายเนี่ยพาหัวเสียนะ ขยับมาต่อข้างนอกตอนนี้เป็นขนมไปเลยอ่ะไม่ได้ซีเรียสแล้วตอนนี้ปั๊บปั๊บมาไหลมาก่อน เอาดี2 scatter อีกแล้วเอาอีกสักรอบไหมเอาอีกสักรอบไหมแหมไม่เข้านะคิดว่าจะมีอีกสักรอบ ขยับอยู่โอ้โหอย่างเยอะคูณ10 325สักชุดไหมสักชุดมาก่อนอย่าเพิ่งรีบคำนวณกันก่อน scatter 1ตัวอีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกรอบไหมแม่ไม่ติด ติดนี่ก็สงสารคนตามหลังนะบอกเลยว่าสงสารคนตามหลังนะข้อมูลตรงนี้แน่นอนในกลุ่มจะได้รับทันทีเดี๋ยวลุงออกไปลุงก็จะไปแจ้งเลยว่าตามยากูซ่ากันเว้ยมาอยู่นะยากูซ่านะบางคนบอกให้ตามยากูซ่าไปมาเฟียก็มีนะในกลุ่มนะโอเคแค่นี้เช้านี้เดี๋ยวไปหาอีกสักเกมเล่นขำๆกันนะเอาเป็นว่าใครถ้าอยากมีกลุ่มแบบนี้นะคอมเมนต์แรกถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย